เดี๋ยวนะคะ พร้อมนะ อาทิตย์นี้ค่ะเดี๋ยวปีนี้ก็คือจะผลักดัน เดี๋ยวเนาะ ใช้เสื้อไม่เป็นไรนะคะโตนะคะความคืบหน้าเป็นยังไงบ้าง
ครับผมขออนุญาตนำเรียนว่า ประเพณีลอยกระทงนะครับเป็นประเพณีหรือเทศกาลที่สำคัญเทศกาลหนึ่งของประเทศไทยนะครับประกอบกับ ขณะนี้รัฐบาลในปัจจุบันเนี่ยท่านก็ได้ให้ความสำคัญในเรื่องของอุตสาหกรรมสร้างสรรค์นะครับทั้ง 11 อุตสาหกรรมนะครับหรือที่เราเรียกว่า THACCA นะครับ Thailand Creative Content Agency นะครับอุตสาหกรรม Festival นะครับหรือว่างานเทศกาลก็เป็นหนึ่งใน 11 อุตสาหกรรมที่รัฐบาลคาดหวังว่าจะมากระตุ้นเศรษฐกิจให้แก่ประเทศไทยนะครับโดยการนำมิติทางด้านวัฒนธรรมประเพณีหรือว่าอัตลักษณ์ท้องถิ่นต่างๆนะครับนำมาเป็น สร้างรายได้ทางเศรษฐกิจนะครับเพียงแต่ว่าข้อสำคัญคือเราต้องรักษาอัตลักษณ์นั้นๆเอาไว้ให้ได้นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งประเพณีลอยกระทงกับเทศกาลสงกรานต์นะครับเป็น2มหาเทศกาลของประเทศไทยเราที่เป็นที่รู้จักกันดีนะครับมาตั้งแต่อดีตนะครับทั้งคนไทยเราเองทั้งนักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินะครับดังนั้นเนี่ย รัฐบาลก็ได้ความสำคัญกับ2ประเพณีนี้เป็นอย่างยิ่งนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งประเพณีลอยกระทงนะครับกระทรวงวัฒนธรรมได้มอบหมายให้กรมส่งเสริมวัฒนธรรมเนี่ย รณรงค์นะครับในการรักษาอัตลักษณ์ของประเพณีลอยกระทงเอาไว้ทั้ง 77 จังหวัดนะครับรวมทั้งกรุงเทพมหานครนะครับทุกเขตนะครับเพราะว่าในรูปแบบเนื้อหาสาระหรือว่ากิจกรรมหรือว่าลักษณะของลอยกระทงแต่ละพื้นที่เนี่ยมีความแตกต่างกันไปนะครับเช่นทางจังหวัดเชียงใหม่นะครับก็เป็นประเพณียี่เป็งนะครับทางจังหวัดตากก็จะเป็นลอยกระทงสายอย่างนี้เป็นต้นทางจังหวัดสุโขทัยเป็นที่ทราบกันดีว่าเป็นการลอยกระทงเผาเทียนเล่นไฟนะครับแล้วก็ขณะนี้ก็มีอีกหลายๆจังหวัดนะครับเช่นที่อัมพวานะครับก็มีลอยกระทงกาบกล้วยฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยได้เชิญท่าน ผู้รับผิดชอบนะครับหรือว่าผู้บริหารของแต่ละจังหวัดนะครับมาพูดคุยกันในเบื้องต้นนะครับรวมทั้งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับการจัดลอยกระทงจำนวน 36 หน่วยงานนะครับเช่นกรมเจ้าท่ากองทัพเรือหรือว่ากรมควบคุมมลพิษนะครับหรือว่าทาง สำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับมาดูกันในทุกมิตินะครับโดยมีท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมเป็นประธานนะครับท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมท่านได้ออกมาตรการและก็แนวทางในการประพฤติปฏิบัติในวันลอยกระทงจำนวน 16 ข้อนะครับเช่นเราส่งเสริมในเรื่องของประเพณีท้องถิ่นนะครับเราส่งเสริมในเรื่องของการนำวัสดุธรรมชาติมาลอยกระทงเราส่งเสริมในเรื่องการที่จะไม่มีแอลกอฮอล์นะครับรวมทั้งการดูแลความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนที่มาลอยกระทงนะครับให้ประเพณีลอยกระทงของเราเนี่ยได้มีมาตรฐานคุณภาพนะครับแล้วก็เป็นที่ ยอมรับนับถือของคนไทยและก็คนต่างประเทศนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในการที่จะนำประเพณีลอยกระทงเข้าสู่การพิจารณาของยูเนสโกนะครับขอนำเรียนว่าในปี 2566 นะครับกรมส่งเสริมวัฒนธรรมได้ดำเนินการอยู่ 3 เรื่องนะครับในการที่จะนำศิลปะวัฒนธรรมหรือว่าประเพณีของประเทศไทยเข้าสู่การพิจารณาของยูเนสโกในลำดับต่อไปนะครับ ประกอบด้วยประเพณีลอยกระทง รายการที่ 2 ก็คือมวยไทย รายการที่ 3 ก็คือชุดพระราชทานนะครับ ซึ่งขณะนี้มีความคืบหน้าว่าทั้ง 3 เรื่องเนี่ยได้ศึกษาไปแล้วประมาณ 70% นะครับ โดยมีไทม์ไลน์ก็คือว่าภายในวันที่ 31 มีนาคม 2567 ทั้ง 3 เรื่องนี้จะต้องได้รับการ เสนอเข้าสู่ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีของประเทศไทยนะครับ ให้ความเห็นชอบให้ประเทศไทยนะครับนำเสนอทั้ง 3 รายการต่างๆ สู่ยูเนสโกต่อไปนะครับ ซึ่งมติคณะรัฐมนตรีเนี่ยก็จะออกมา 2 ข้อนะครับ ในข้อที่ 1 ก็คือเห็นชอบในหลักการให้นำทั้ง 3 ประเพณีนี้เข้าสู่การประชุมของยูเนสโก ในข้อที่2นะครับก็จะมอบหมายให้อธิบดีกรมส่งเสริมวัฒนธรรม เป็นผู้ลงนามในหนังสือนำเสนอยูเนสโกครับ อันนี้ก็เป็นความคืบหน้าในเรื่องของทั้ง 3 ประเพณี หรือว่าทั้ง 3 วัฒนธรรมของไทยเรานะครับ เช่น ประเพณีลอยกระทงเนี่ย เราได้ศึกษาร่วมกับสถาบันไทยศึกษาของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับ ซึ่งขณะนี้ได้ลงไปในพื้นที่ประมาณ 8 จังหวัดเป็นที่เรียบร้อยนะครับ แล้วก็กำลังเก็บข้อมูลชุดสุดท้ายอยู่ที่ในกรุงเทพมหานครนะครับ แล้วก็จะผลิตเป็นคลิปวิดีโอ แล้วก็ผลิตเป็นภาพถ่ายเพื่อจะนำเสนอยูเนสโกต่อไปนะครับ ซึ่งขณะนี้การดำเนินงานก็ประมาณ 70% นะครับ และในวันพรุ่งนี้เนี่ยเราก็จะมีการเสวนาพูดคุยโฟกัสกลุ่มกันในเรื่องนี้นะครับ ซึ่งผมมั่นใจนะครับว่าทาง สถาบันไทยศึกษาของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเนี่ยก็จะ ทำในลักษณะของทั้งเนื้อหาทางวิชาการนะครับ แล้วก็การลงพื้นที่แล้วก็ในเชิงปฏิบัติของชุมชนนะครับ แล้วก็แปลเอกสารตอบแบบฟอร์ม ของยูเนสโกเป็นภาษาของยูเนสโกเขานะครับ ก็ขออนุญาตนำเรียนความคืบหน้าว่าภายในวันที่ 31 มีนาคม 2567 นี้นะครับ ทั้ง 3 รายการ จะได้รับการผ่านความเห็นชอบจากคณะรัฐมนตรีของประเทศไทยครับ
แสดงว่าปีนี้ประเพณีลอยกระทงก็คือจะได้เป็นภาพที่เก็บบรรยากาศเพื่อนำส่งยูเนสโกเลยใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ จริงๆแล้วเราศึกษาประมาณสัก 3 ปีที่แล้วนะครับ ประเพณีลอยกระทง เนื่องจากว่าในการนำเสนอยูเนสโกเนี่ยก็จะมีกระบวนการขั้นตอนเนี่ย รายการหนึ่งประมาณสัก 3-5 ปีนะครับ ถึงจะประสบความสำเร็จนะครับ เช่น รายการที่จะได้รับการประกาศนะครับ ก็ขออนุญาตนำเรียนว่าขณะนี้เราได้รับ แจ้งนะครับ อาจจะเป็นข่าวดีนะครับว่าทางยูเนสโกเนี่ยได้บรรจุรายการประเพณีสงกรานต์ ปีใหม่ไทยในอดีตเนี่ยเข้าสู่วาระการประชุมใหญ่ของยูเนสโกในต้นเดือนธันวาคม 2566 นี้นะครับ ซึ่งจะมีการประชุมกันที่ประเทศบอตสวานานะครับ ก็ ประเพณีสงกรานต์เนี่ยเราส่งไปที่ยูเนสโกตั้งแต่ปี 2563 นะครับจนกระทั่งได้รับการพิจารณาในปี 2566 นะครับซึ่งก็คงต้องใช้ระยะเวลาครับแต่ว่าเราเก็บข้อมูลจากทุกพื้นที่นะครับ
ค่ะถ้าคิดว่าความคาดหวังความเป็นไปได้ที่แบบเราน่าจะได้ไหมอย่างเงี้ยค่ะไม่ว่าจะเป็นเรื่องการศึกษาวิจัยเรื่องข้อมูลต่างๆน่าจะมีเปอร์เซ็นต์สักเท่าไหร่ได้คะ
ผมขอนำเรียนนะครับว่า ตามที่เราได้ติดตามข้อมูลอย่างใกล้ชิดกับยูเนสโกยกตัวอย่างประเพณีสงกรานต์นะครับที่จะได้มีการนำเข้าสู่การพิจารณาของที่ประชุมใหญ่ยูเนสโกในเดือนต้นเดือนธันวาคมนี้เนี่ยสิ่งหนึ่งที่เขาตอบมานะครับว่า ทางประเทศไทยเราทำเอกสารได้อย่างมีความพร้อมมาก นะครับแล้วก็เป็นตัวอย่างในการที่จะเสนอเอกสารให้กับประเทศอื่นๆต่อไปนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งการที่เรา ทำข้อมูลเสนอยูเนสโกเนี่ยกรมส่งเสริมวัฒนธรรมได้รับความร่วมมืออย่างดียิ่งจากสถาบันการศึกษาชั้นนำของประเทศนะครับเช่นได้นำเรียนว่าประเพณี ลอยกระทงเราทำร่วมกับสถาบันไทยศึกษาของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับขณะที่ชุดพระราชนิยมหรือที่เราเรียกว่าชุดพระราชทานนะครับเราทำร่วมกับสถาบันไทยคดีศึกษามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ และกรณีของมวยไทยเราทำร่วมกับสถาบันราชภัฏหมู่บ้านจอมบึงที่จังหวัดราชบุรีซึ่ง สถาบันราชภัฏหมู่บ้านจอมบึงที่จังหวัดราชบุรีเนี่ยท่านเปิดสอน วิชาเอกมวยไทยในระดับปริญญาโทปริญญาตรีปริญญาเอกด้วยครับอันนี้ก็เราก็เลยมีความมั่นใจว่าสถาบันการศึกษา ซึ่งท่านเป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านวิชาการและก็กรมส่งเสริมวัฒนธรรมในฐานะหน่วยปฏิบัตินะครับก็เราก็จะเดินไปตามแนวทางที่เราได้กำหนดและก็มีความมั่นใจว่า ได้รับการตอบรับอย่างดีครับ
โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับ